ไหน
นั่นไงน้องแมวนั่งอยู่กลาง
เดี๋ยว บ้านเราก็ยังเป็นแมว
แมวไฮโซไง แม่เนี่ย
อันนี้เรามาที่ไหนกันนะ ใครจำชื่อได้บ้าง Stanserhorn นะ อันนี้อยู่ใกล้ๆ ห่างประมาณลูเซิร์นแค่ครึ่งชั่วโมง เงียบเลย
เที่ยวตี
อะไร
อะไรวะคา
คาเตน
หวยแล้ว คือมันอีก3 ปี เอาทุกคนพามาเดินเขา หาเห็ด
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
อ่ะ
มีใครเผาไร่อ้อยไม่รู้บอกควันเต็มเลยเนี่ย ผู้ใดเผาอ้อยวะแสบตาเลยจะ
สวยมากเลยค่ะ
หมุนให้เขาเห็นไอ้ควันควันเผาอ้อยหน่อย
โอ้ยนี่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 ดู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 
อย่างไวเลยลม
นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยเร็ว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 นี่เขาเผาป่าอ้อยกันจ้า
Everything in life happens for a reason. Good days tell you that life is beautiful. Bad days tell you that there is more to learn from life. Good people give you valuable memories, and bad people give you valuable lessons. Every great journey begins with the right mindset. So believe that everything in life happens for a reason.
11:34 ครึ่งชั่วโมง เราต้องกลับไปลูเซิร์นอยู่ดี
ใช่
ยังไงก็ต้องเข้าลูเซิร์นแล้วก็ 11:34 มีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง10 20 นาทีก็คือ
ฮัลโหล
ไลน์
หนีแล้วรถไฟมา
ไหน
แล้วมันหลบพ้นปะเหอะ
คนเดียว
เขาทำก็จะทำอยู่ตั้งนาน
ได้อยู่
ก็เป็นซีวิล
เราไปเปลี่ยนที่ลูเซิร์นแล้วเราก็วิ่งยาวเลย
เชิญตา
2 ชั่วโมงก็ไปถึงน้ำมัน